ก็สวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับก็มีหลายคนนะครับโทรถามผมว่า เซาเฮ็ด YouTube แล้วบ่ครับจริงๆแล้วก็ปกติก็เฮ็ดนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็ผมก็ติดงานศพนะครับเพราะว่างานศพมันเป็นงานที่ถูกกับมื้อ ออกพรรษานะครับก็เลยใช้เวลาหลายมื้อนะครับก็ช่วงนี้ผมก็เพิ่งมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นมื้อสุดท้ายนะครับก็ตักบาตรยามมื้อเช้านะครับก็วันนี้วันที่สิบ มื้อนี้วันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม นะครับตักบาตรยามมื้อเช้า สิบสาม นะครับยามมื้อเช้า ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับเก็บสิ่งเก็บของก็สิเสร็จประมาณมื้อนี้มื้ออื่นนะครับมื้ออื่นนี่ก็น่าสิ เอากระดูกเข้าธาตุนะครับเพราะว่าก็เป็นคุณตาเนาะคุณตาของแฟนนี่แหละครับผมก็ขอบคุณนะครับสายบุญทุกคนนะครับวันนี้แอดมินก็เดี๋ยวแอดมินสิแจ้งให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเฮาใส่น้ำไปจักลังนะครับแล้วก็ แจ้งให้ฟังนะครับว่างานนี้เพราะว่าผมก็เป็นรับผิดชอบนะครับเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มนะครับตลอด จนแล้วงานนะครับตั้งแต่วันที่ เพิ่นเสียวันที่หกนะครับเสียวันที่หกมื้อนี้ก็วันที่สิบ มื้อนี้ก็วันที่สิบอัน มื้อนี้วันที่สิบสามนะครับก็ รวมแล้วก็เกือบเจ็ดมื้อนะครับใส่น้ำไปจักลังนะครับซึ่งก็ขอขอบคุณบ่ว่าจะเป็นสายบุญทุกคนเลยนะครับพี่ๆทุกคนเนาะมื้อนี้ก็ยังบ่ทันแล้วงานนะครับเดี๋ยวแล้วงานผมจะลงให้นะครับตัวเลขมาแน่นอนครับอ่ะถึงว่าสิมาช้าแต่บอกไว้ก่อนว่ามาช้าแต่ชัวร์ครับนะครับ มาช้าแต่ชัวร์นะครับบ่เป็นเลข พอบุรีรัมย์พี่สาวขอนแก่นนะครับผมแล้วก็จากอุดรกุมภาวาหลายๆสำนักของเฮาเลขเฮาบ่ได้หลายตัวอยู่แล้วครับ นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับแล้วเลขที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้แล้วที่ผมบอกว่าหาไปหาซื้อไว้ผมว่า น่าสิมีอันแน่แล้วล่ะครับนะครับบ่สิเป็นห้าเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด นะครับเพราะว่าหลายสำนักผมก็ได้เปิดเบิ่งอยู่หลายสำนักก็ปล่อยเจ็ดศูนย์หลายสำนักอยู่ นะครับจะได้ก็อยู่ดีมีแห้งบ่แรงพอกันครับกับตัวเลขพี่สาวขอนแก่นและพ่อบุรีรัมย์นะครับผมเนาะขอให้คนทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตกาขอบคุณสายบุญอีกเทีหนึ่งครับกับ อ่าน้ำดื่มนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ว่าใส่ไปจากกล่องนะครับที่รู้คร่าวๆมาเนี่ย ใส่ไปแล้วประมาณ แปดสิบกว่ากล่องนะครับแล้วก็ ทั้งน้ำแพ็คน้ำ น้ำแพ็คอีกประมาณ สามสิบนะครับพอยังบ่เสร็จงานนะครับผมโอเคครับจะได้กับปักหมุดรอครับไก่ขอดโค้งสุดท้ายแล้วปล่อยตัวเลขให้นะครับผมวันนี้เดี๋ยวพอกันใหม่นะครับวันนี้แอดก็ผมก็มาอยู่ในรถนะครับว่าข้างนอกเป็นเสียงเพลงนะครับผมก็ ก็มี จ้างหนังนะครับผมจ้างหนังก็คือซอยคุณตานะครับก็เป็นหนังของน้องชายแหละครับถือว่าซอยกัน นะครับขอบคุณพี่วีทุกคนและสายบุญทุกคนนะครับ เพื่อได้กินน้ำที่ดีและที่สะอาดนะครับแล้วก็เป็นน้ำแก้วเพราะว่าเฮาบ่ให้กินน้ำถังนะครับเป็นน้ำที่ถูกแพ็คมาอย่างดีถูกสักละถูกหลักอนามัยนะครับผมก็ ทำให้ทุกคนก็ได้กินน้ำที่บริสุทธิ์ที่พวกเฮาบริจาคกันนะครับขอขอบคุณพี่สายบุญทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่มื้อแรกนี้พอกันแน่นะครับเต็มรูปแบบครับกับนักคำนวณตัวเลขสำลีมหาเฮง นะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับผมนักล่าตัวเลขแล้วก็ชุมพลบุรีทันข่าวเมืองเล็กที่น่าอยู่นะครับผมอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอทุกคนมีความสุขครับนะขอให้พี่ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับเดี๋ยวพอกันครับผมก่อนหวยออกนะครับผมแน่นอนนะครับสรุปโค้งสุดท้าย สวัสดีครับพี่ๆทุกคนเนาะ